รู้จักโรคเสพติดการนอน ไคลโนมาเนีย อยากนอนทั้งวัน ไม่อยากลุกออกจากเตียง คุณผู้ชมเคยมีความรู้สึกไหมคะว่าไม่อยากตื่นเลย ไม่อยากลุกออกจากเตียงเลยนะคะ เจอเตียงที่ไหนก็อยากนอนนะคะ แล้วความสุขทุกอย่างค่ะ ก็อยู่บนเตียงนะคะ นอกจากนี้นะคะ ในแต่ละวันค่ะ ยังนอนมากกว่าปกตินะคะ ในที่นี้ก็คือมากกว่า 11 ชั่วโมงนะคะ นอกจากนี้ยังรู้สึกว่าไม่อยากลุกจากเตียงออกไปใช้ชีวิต อยากอยู่บนเตียงตลอดเวลานะคะ ถ้าเกิดมีอาการเหล่านี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ อาจจะมีภาวะของโรคเสพติดการนอน หรือไคลโนมาเนียนะคะ โรคนี้ค่ะเป็นโรคที่เป็นภาวะทางจิตอ่อนๆนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นผลมาจากภาวะซึมเศร้าหรือว่าเกิดความเครียดนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากใช้ชีวิตหรือออกไปใช้ชีวิตนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วโรคนี้ประเมินได้ยากนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมีอาการแบบนี้แล้วส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตแล้วนะคะ รู้สึกว่าเราอยากอยู่บนเตียงมากเกินไป อยากนอนมากเกินไปนะคะ วันวันหนึ่งไม่ออกไปไหนเลย ไม่อยากออกไปใช้ชีวิตเลยนะคะ คุณผู้ชมก็ควรที่จะไปปรึกษาแพทย์นะคะ หรือลองปรับเปลี่ยนวิธีการการใช้ชีวิตนะคะ ลองออกไปออกกำลังกายนะคะ ทำให้ฮอร์โมนต่างๆได้หลั่งออกมานะคะ ก็จะทำให้เราค่ะผ่อนคลายขึ้น แล้วก็กลับมามีชีวิตชีวามากขึ้นได้ค่ะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้แสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ และถ้าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน และกลับมาพบกับสาระสุขภาพได้ใหม่ใน TNN Health ค่ะ